สวัสดีครับ มามื้อนี้ เมนูเด็ดครับพี่น้อง แก้วขนาดละ หน้าหนาวจังสี่มันต้องไก่อบปี๊บ ครั้งแรกครับเดี๋ยวรอชมครับผม นี่ครับผมนี่ แรกละก็พาเห็ดใส่ดินก็ได้ เอาวันนี้ครับเดี๋ยวเฟี้ยงใส่นะวันนี้เริ่มสร้างภารกิจพี่น้อง เดี๋ยวนี่ จับกินหมดนี่ละ เราไม่ต้องใส่หลายเลยครับเด้อใส่หน่อย ใส่ไปเรื่อยๆใส่ทีเดียวมันสิไหม
มันจะสุกเหรอใส่แค่นี้
ใส่ไปเรื่อยๆครับค่อยๆอบไปอบไปเรื่อยๆครับ ใส่ทีเดียวนี่มันจะเป็นตอตะโกได้พี่น้อง ต้องใส่หลายดอกใส่ทำนี้นะ ค่อยๆใส่ ไฟแช็กครับไฟแช็กนะครับ ตามจุดตรงมึงทิศทางลมในพี่น้องมันจุดมัวซัวบ่ได้เด้ จุดทางที่ลมมันพัดไปเด้ แต่ว่าอันนี้ผิดทางวะ เนี่ย รอติดตามครับรอมึงตอนสู้ครับผม ติดเลย เอาละครับผมได้เวลาแล้วพิสูจน์กันแล้วพี่น้องเอ้ย สิบอกว่าสวดอยู่ เอา ลุ้นกันเลยงานนี้ ผมเป็นไผ โอ้ศูนย์แล้ววะศูนย์นี่
เตียงมันดำเฉย
มันไหม้มันไหม้
เอามันไหม้มันกระดำตัว
ๆมันเหมือนดำเลย
เอาถุงมือใส่วะ
ดำกุนไปไม่
โอ้แก
อ๋อ
ถุงมือเชื่อมนี่เลย
อ๋อกูบ่เห็นเนาะ
โอ้ย
เอาไหมวะเนี่ย
เดี๋ยวจะได้เดี๋ยว
เอามี
เอาไม้เคี่ยวออกโลด
โอ้กระลมตัวใกล้ไหม บ้า
ซูนเถอะวะ ไข่มุกจะดูไก่ใช่ไหมไก่มันอยู่ข้างใน
อยู่ข้างในอันนี้เหรอ
ใช่อยู่ข้างในค่ะ
มาถ่ายไป
ถ่ายแล้วค่ะ
1 2 3บอกเลยว่าสุดยอดละพี่น้องเอ้ย กันครับผม
<laughs>
แนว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 
สุดยอด
สวยงามนะพี่น้องครับผม
งามงามงาม งาม
ใหม่จ้า
เออนี่แหละถ้ามีเรากินกันน่ะ
พอดีพอดีพอดี
นี่ สุดยอด
อืม
มาพี่น้องมามึงกันคักๆรถมันสีไหมแล้วนี่หรอครับ แต่ว่าบอกเลยว่าสุดยอด สวยสวยงาม
หนูหรือไก่ไข่มุก
ไก่
น้ำนี่แหละเขากินกันพี่น้อง